เช้านี้อากาศดีจัง ดาดาดี ดาดาดา เออฮะอะไรเนี่ย ข้าแต่เขาที่มีแต่บ้านี่มันอะไรกันพี่สุชาติพี่สุชาติพี่อยู่ไหน พี่สุชาติตื่นตื่นเร็วเข้า
เอ้ยขออีกห้านาทีครับแม่ แซมนายเพี้ยนไปแล้วหรออะไรกันเนี่ย
พี่ต้องมาดูนี่นะเร็วเข้าลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
โอเคแซมไปเดี๋ยวนี้แหละแต่ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
ไม่ใช่ตรงนั้นทางนี้ มองออกไปนอกหน้าต่างสิพี่เร็วๆเข้า
เฮ้ยโอเค มันเกิดขึ้นแล้วสินะ
พี่หมายความว่าไงเกิดเกิดอะไรขึ้นหรอ
ซอมบี้ไงแซมมี่เต็มไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวฉันจะไปประกาศเตือนให้ทุกหน่วยงานโอ้ยเดี๋ยวฉันมา เตรียมตัวไว้ด้วยเราเจอศึกใหญ่แน่
หวังว่าพี่จะรู้นะว่าเราควรทำไง พี่สุชาติทำไรนะฉันกลัวนะนี่มันบ้าไปแล้วแน่ใจเหรอว่านี่จะช่วยเราได้ ไม่ต้องใช้ตะปูหรอกเหรอ
เขาท่าดีนะแต่เราจะขาดระบบเตือนภัยซอมบี้แบบพิเศษไปไม่ได้ เพื่อสร้างระบบสัญญาณเตือนเราต้องใช้กระป๋องน้ำดื่มเยอะๆแล้วก็เชือกแซมมี่เชือกอยู่ไหน
กำลังทำอยู่หวังว่าจะทำเสร็จทันเวลานะฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงเดินที่ประตูแล้วล่ะเอาไปเช็คดูสิว่าแข็งแรงพอไหมเออ ฉันโอเค
โอเคเราต้องยกห่วงกระป๋องขึ้น จากนั้นฉันก็จะร้อยเชือกเข้าไป แล้วก็ผูกปมให้ดีตรงนี้แบบนี้ เอาล่ะตรงส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
พี่สุชาติเบาๆหน่อยสิ อ่าฮะจากนั้นก็ไปตรงนี้ เออโอ้ห่วงพวกนี้ทำให้ฉันมึนไปหมดแล้วเออ
มันควรจะออกมาแบบนี้กระป๋องแขวนบนเชือก
รีบเอามันไปแขวนเร็วเข้าก่อนที่ซอมบี้จะแอบเข้ามาในบ้านเรา
<laughs> เดี๋ยวแซมมี่มันยังไม่เสร็จสักหน่อย
เออเราไม่มีเวลาทั้งวันหรอกนะ รีบหน่อย
แซมมี่แค่กระป๋องอย่างเดียวยังเป็นระบบแจ้งเตือนที่ดีไม่ได้หรอกเราต้องทำให้มันส่งเสียงดังได้ด้วย
เออทำอะไรนะหยุดนะเดี๋ยวพวกมันก็ได้ยินหรอก
นี่ไงทีนี้มันน่าจะดังพอแล้วล่ะเรียบร้อยตอนนี้ก็จะไม่มีซอมบี้ตัวไหนรอดไปได้
พี่ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนั้นเหรอ
<laughs> หา
นี่ เงียบหน่อยสิ โอเคไหม
ครับผมอุ้ย
ทำอะไรของพี่เนี่ย แค่นี้พี่ก็ประกอบมันไม่ถูกหรือไง ทำไมฉันต้องทำทุกอย่างเองตลอดด้วยนะ เออ คราวนี้หวังว่ามันจะ work นะ เออแหมฉันนี่ฉลาดฉับไวจริงๆ
โทษทีฉันว่าจะไปหยิบคุกกี้แต่ลืมเครื่องเตือนภัยไปซะได้เฮ้ยโอ้ย แซมมี่ <coughs> ขอโทษนะฉันคงช่วยเธอไม่ได้อีกแล้วปล่อยฉันไว้ตรงนี้แล้วหนีไปซะ
ไม่นะพี่สุชาติฉันจะไม่ทิ้งเพื่อนนักประดิษฐ์เด็ดขาด ฉันจะช่วยพี่เองแต่ช่วยเบาเสียงหน่อยนะ อย่าขยับนะพี่หนึ่งสองสาม
ฮ่าขอบใจนะแซมมี่
รู้ไหมพี่ต้องมีเครื่องกันซอมบี้ด้วยนะและฉันก็รู้ว่าอะไรที่เหมาะกับพี่ที่สุดก่อนอื่นช่วยฉันดูสิว่าพี่จะป้องกันตัวจากการโจมตีของซอมบี้ยังไง
หาแล้วนิตยสารพวกนี้จะช่วยฉันจากซอมบี้ยังไง
ลองเอาพันรอบๆมือดูสิปะโถ
โหใช่ <laughs> นิตยสารแฟชั่นทำให้ฉันมีพลัง ทีนี้ดูให้ดีนะ
ไม่ต้องการเทปเลยเหรอ
หาใช่ใช่ขอบใจนะเฮ้ยหา หา <laughs>
อืมน่าจะมีอะไรป้องกันขาด้วยสิโอ้รู้แล้ว
ฮึม
เอ๊ะพี่สุชาติเอานี่ไปสิ
โอ้โหใช่กำลังหิวน้ำอยู่พอดี
ไม่นะอย่าดื่มจนหมดโธ่ เออ
อ่าสุดยอดเลย
อย่าทิ้งนะเราต้องใช้มันเพื่อปกป้องขาของพี่
น่าเบื่อชะมัดเลยก็ได้ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวฉันมานะ
จะไปไหนนะ โอ้โหนั่นซอมบี้เหรอ
เฮ้อฉันเองแหละอย่าไก่อ่อนไปหน่อยเลย
เรียกฉันเหรอ
หาไม่มีใครเรียกนายสักหน่อย
พวกเรากำลังป้องกันตัวจากซอมบี้กัน
ซอมบี้เหรอไม่จริงนะ
ได้โปรดเราต้องทำให้เร็วกว่านี้นะ
โอเคงั้นเรากลับมาทำงานกันเถอะก่อนอื่นเราต้องนำส่วนบนออกแบบนี้ <laughs> จากนั้นก็ต้องเอาส่วนล่างออกด้วย ตูม เย้ และสุดท้ายเราก็ต้องตัดตรงกลางออก
พี่ต้องเจาะรูด้วยนะรับไปสิ
โอ้ใช่ให้ฉันลองนะเอ้ย ทำไมมันไม่ได้ล่ะเฮ้ยไม่ได้อะ
ก็พี่แข็งแรงไม่พอนะสิไม่เหมือนฉัน เออเออมีบางอย่างผิดพลาด ช่วยด้วย
ฉันจะช่วยเองแซมมี่รอก่อน
พี่สุชา โอ๊ยฉันหวังว่าซอมบี้จะไม่ได้ยินนะ
แซมมี่นี่ว่าแต่ฉันเจาะรูได้แล้วนะเห็นไหมล่ะ
นี่ทีนี้พี่ต้องเอาเชือกไปร้อยผ่านรูแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
เฮ้ยรู้อะไรไหมแซมฉันนี่มันฉลาดเป็นบ้าเลยซอมบี้กัดฉันไม่ได้หรอกเกราะนี่ทนทานต่อทุกสิ่งเลย <laughs> ฉันมันไร้เทียมทาน
นี่แหละประเด็น <laughs> ลุยกันเลย
<laughs> โอ้ย ฉันพร้อมมากฉันแข็งแรงฉันต้องทำได้
ใช่พี่สุชาติพี่ทำได้
เฮ้ย
เอาไหมนะ
แซมนั่นไงพวกซอมบี้
ทำไงดีล่ะพี่สุชาติ
แป๊บนะดูนั่นสิฉันรู้แล้วว่าอะไรจะช่วยเราได้
ฮะ อะไรเหรอ บอกหน่อยสิ พี่กำลังพูดถึงอะไรอยู่นะ
มาสิ ฉันจะโชว์ให้ดู ก่อนอื่นเราต้องใช้ตะข่ายแบบนี้ ลองดูสิ เราจะตัดมันมาใช้แค่บางส่วนเท่านั้น จากนั้นก็ตัดแบ่งออกเป็นสองส่วนแบบนี้
ฉันว่าฉันเจออะไรบางอย่าง รับไปสิ
โอเค ถามหน่อยได้ไหมว่านายไปเอามาจากไหน
แอมอย่ารู้เลยดีกว่าแค่อย่าไปเข้าห้องน้ำนะ โอเคไหม
โห นี่มันอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นหรอ โธ่แค่ทีวีหรอกเหรอ
อ่า ก็ได้ งั้นเรามามัดท่อพวกนี้ด้วยเทปกาวธรรมดากันดีกว่า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดูดีเลยล่ะ ทีนี้ดูให้ดีนะ เราต้องติดตะข่ายนี่กับท่อพลาสติก
แล้วมันทำงานยังไงล่ะ
แบบนี้ไง
เข้าใจแล้วกับดักซอมบี้นั่นเอง แล้วไงต่อล่ะ พี่มีแผนอะไรบ้าง
พอฉันเปิดประตูนายก็ออกมาแล้วล่อพวกซอมบี้ไว้ ส่วนฉันจะใช้ตะข่ายนี้จับพวกมันเอง
ฮะไม่มีทาง แบบนั้นไม่เอาด้วยหรอก พี่ตัวใหญ่กว่าก็ไปเองสิ
อืม โอเค ได้ อืมอืมโอเค สุชาติ โอเค สุชาติ นายมีเกราะป้องกัน นายทำได้ โอ้ใช่ ลืมไปเลยว่าสั่งพิซซ่ามา อืม ขนาดวันสิ้นโลกแบบนี้พวกเขาก็ยังทำงานกันอยู่ เฮ
แล้วซ้อมบี้แกหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยเออโอ้ยโอ้โอ้ปล่อย
เดี๋ยวนี้หน่อยเป็นไงเจ้าซอมบี้บ้า
เร็วเข้า นี่ฉันเอง
ทีนี้อย่ามาแหย่บ้านพวกเราอีกนะ
โอ้ยอ่า มันเจ็บนะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงวันนี้ไม่ใช่ซอมบี้ ก็พี่เล่นปลอมตัวแบบนี้
ก็ถามก่อนไม่ได้ไง
โอเค ฉันขอโทษ แต่ดูจากด้านหลังพี่เหมือนซอมบี้จริงๆนี่นา
อย่างน้อยเราก็มีพิซซ่า โอ้ไม่เละหมดเลย
ไม่ต้องห่วงไว้เราสั่งใหม่ก็ได้
จริงด้วยแซมมี่
แค่บอกมาว่าพี่ต้องการอะไรแล้วฉันจะช่วยเอง พี่ก็รู้นี่
ถ้าเราต้องออกนอกบ้านเราจำเป็นจะต้องปกป้องเท้าของเราให้ดีขึ้น
พี่ไว้ใจรองเท้าบูทนี้ได้แน่นะ
แน่สิ
เฮ้ไม่ตลกเลยนะพี่สุชาติ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดกระทืบเท้าเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันรู้ <laughs> ฉันแค่ทดสอบพวกมันดูนะนั่นมันก็ดีจริงๆด้วย
เดี๋ยวนะฉันจะติดหนามเอาไว้ พวกซอมบี้จะได้ไม่กล้ามากัดเท้าฉัน นายคิดว่าไงบ้าง
ว้าว ฉันขอลองหน่อยสิ โอ้แม่เจ้า มันเท่สุดๆเลย เฮ้ โอ้ยแหลมจัง
โธ่แซมมี่ มันมีไว้กันซอมบี้นะ ไม่ใช่ไว้ตำเมือกสีชมพูอย่างนาย
แบบนี้เครียดเลย
โอ้คิดอะไรออกแล้ว แต่นายต้องออกไปก่อนนะพวก
โอ้ย โอเค ฉันไปตรงอื่นก็ได้
แล้วเราก็ต้องใช้จานใหญ่ๆกับคัพเค้ก เอาเค้กมาอีก เยอะกว่านี้ เอามาอีก
คัพเค้กเหรอ ฉันชอบนะ
เดี๋ยว นั่นเสียงอะไรนะ
แค่ตรวจเช็คคุณภาพนิดหน่อยนะ <laughs> ก่อนที่จะทำลายพวกมันแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ฉันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยแต่โอเค เรียบร้อย ทีนี้มาลองใช้จานแบบอื่นกันโห แล้วเพิ่มส่วนผสมอื่นด้วย
โอ้นมข้นหวานเออพี่สุชาติทำไมทำแบบนี้ แต่ความจริงก็อร่อยดีนะ
ใส่นมเพิ่มหน่อยดีไหมนะแซมมี่
โทษทีมันอร่อยเกินไปจนอดใจไม่ไหวนะช่วยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเถอะ
ก็ดีนมเราก็หมดแล้วเหมือนกัน
พี่เอาสมองฉันไปก็ได้นะ
โอ้ขอบใจ
นี่เมื่อไม่มีสมองแล้วฉันก็เป็นซอมบี้เหมือนกัน
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆมันก็แค่สมองที่ทำจากฟองดองหน้า แบบนี้ไงล่ะครับ
พี่สุชาติหยุดทำเลอะเทอะสักทีไม่งั้นก็ช่วยเก็บกวาดกันบ้างทำไมฉันถึงต้องเฮ้ยเอาคืนมานะ
ทีนี้เราจะทำให้สมองดูเหมือนจริงมากขึ้นไม่งั้นจะใช้ล่อซอมบี้ไม่ได้ <laughs> เราจะใช้สีผสมอาหารกัน
พี่โอเคไหมเนี่ยนี่เพี้ยนไปแล้วหรือว่านั่นมันสมองของพี่จริงๆ
<laughs> เยี่ยมไปเลยแซมทีนี้ลองเช็คดูสิ
โอ้นี่ฉันเป็นซอมบี้แล้วหรือเปล่าเพราะมันดูน่าอร่อยมากๆจนฉันชักอยากเริ่มกินมันซะแล้วสิ
เอาสิมันหวานมากเลยนะและนายก็คลั่งของหวานที่สุดอยู่แล้วนี่นี่ไงลุยเลย
เอาสมองจงมอบมันให้ข้า
โอเคฉันพร้อมแล้ว
ไม่พี่ยังไม่พร้อมอย่าไปนะพี่ยังไม่
<laughs> ก็ได้เอานี่ไปนะพวกเดี๋ยวฉันก็จะกลับมาพร้อมกับพิซซ่าถาดใหม่โอเคไหมมาเริ่มกันเลย
แต่ถ้าพี่ถูกโจมตีหรือถ้าถูกพวกมันกินล่ะ
ฉันมีชุดเกราะที่ดีที่สุดแล้วนายไม่ต้องห่วงนะ เอาล่ะ ฉันจะออกไปละ
เพื่อนที่แสนดีของฉัน เฮ้ยอะไรนะ รู้แล้วนี่มันคืนฮาโลวีนนี่นา เอ้าต้องเป็นพี่สุชาติแน่ พี่สุชาติกลับมาแล้วเหรอข่าวดี
แซมมี่ไม่เห็นมีซอมบี้เลย
แล้วทำไมต้องหงุดหงิดด้วยอ่ะ
ก็ฉันตั้งใจจะออกไปล่าซอมบี้แต่กลายเป็นว่าไปจับคนจริงๆทั้งสามคน
ฟังดูน่าสนุกดีนะคะ
สนุกกับผีนะสิเปล่าประโยชน์จริงๆเลย
ไม่เอานะอย่างน้อยเราก็แสดงให้เพื่อนๆเห็นวิธีป้องกันการถูกโจมตีจากซอมบี้นะ
อืมจริงด้วยหวังว่าจะชอบกันนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคนแล้วพิซซ่าล่ะ
ฉันรู้ว่าซอมบี้ไม่มีจริง
ถูกต้อง
ไอ้ซอมบี้ไก่
ซอมบี้ไหน
อ่า